ค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ เป็น Content Creator ค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมาทำ ไอ ซี แอล กับคุณหมอลูกเกดค่ะ ที่อยากมาทำ ไอ ซี แอล นะคะ เพราะว่าเป็นคนสายตาสั้นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ใส่แว่นมาประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้ว แต่ว่าปกติรู้สึกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่าชินแล้ว แต่พอเริ่มมาขับรถแล้วเวลาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เห็นไฟส่องหรือว่ารถสวนกันอะรู้สึกว่าแสงแฟลชมันเข้าตาแล้วมันแรงมาก ทนกับไฟไม่ค่อยได้ แล้วก็เวลาเห็นไฟมันเหมือนเห็นเป็นแบบฟุ้งๆ จนแบบอยากรู้ว่าคนปกติเขาเห็นกันยังไง แล้วก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตลำบากมาก ก็คือต้องมีแว่นตลอด เวลาจะเล่นน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่คอนแทค แต่ก็ ไม่สามารถแบบตาโดนน้ำได้เพราะมันจะแสบตาอย่างเงี้ยค่ะ มันข้อจำกัดค่อนข้างเยอะ แล้วพักหลังๆมาเวลาใส่คอนแทคแล้วมันชอบตาอักเสบ ก็เลยอยากมาทำที่นี่ค่ะ แต่ว่าตอนที่มาตรวจกับคุณหมอลูกเกดอ่ะ คุณหมอบอกว่าทำเลสิกไม่ได้ ก็เลยต้องเป็น ไอ ซี แอล ค่ะ ก็ตอนแรกที่เคยได้มีการตรวจไปนะคะว่าจะทำเลสิกได้ไหมก็ผลปรากฏว่าทำไม่ได้ค่ะ ก็เลยเศร้ามากแล้วก็น้อยมากพยายามหาที่อื่นที่จะมีทางออกว่าจะทำยังไงเพื่อให้ไม่ต้องใส่แว่นเงี้ยค่ะ ก็เลยมาเจอกับคุณหมอลูกเกดแล้วก็คุณหมอก็บอกว่า ม่านตาสามารถทำ ไอ ซี แอล ได้ ก็เลยรู้สึกโล่งแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะก่อนที่จะมาทำอยากรู้แล้วว่าถ้าหลังทำชีวิตจะเป็นยังไง สำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่หรือว่าใครที่ยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบนโลกนี้มีวิธี ไอ ซี แอล อยู่ก็อยากให้ลองมาปรึกษาคุณหมอลูกเกดดูก่อน หรือไม่ก็ลองเข้าไปที่เว็บไทย ไอ ซี แอล ก่อนนะคะ ในนั้นจะมีรายละเอียดทั้งหมดเพื่อจะได้แบบเปิดโลกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับหลายๆคนนะคะ ที่จะได้แบบมีชีวิตกลับมาสดใสดวงตามองเห็นชัดอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะ ไอ จี นะคะ เอฟ เอ เอ ดอท เอ ไอ ไอ ค่ะ แล้วก็ TikTok เหมือนกัน แล้วก็ฝ้ายมีทำเพจท่องเที่ยวนะคะ ชื่อเพจกาลครั้งหนึ่งเมื่อท่องเที่ยว สามารถไปติดตามกันได้เลยค่ะ